สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำแมลงปอค่ะ วันนี้ไปกันแบบช้าๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำตามก็จะได้ทำได้นะคะ วิธีการเริ่มแรกนะคะ เราก็จะใช้ตัวของ เอ่อใบมะพร้าวนะคะ เลือกใบที่สมบูรณ์เลยนะคะ เอาแบบยาวๆเลยนะ จากนั้นเราก็จะมาแบ่งให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ส่วนตัวก้านนะคะ เราก็จะตลบกลับมาให้เป็นลักษณะนี้เลย ค่อยๆทำแบบนี้นะคะ จากนั้น ตัวใบนะคะ ด้านขวาเราก็จะมาทำการเริ่มถักนะคะ โดยเรานะคะจะเอาสอดไปด้าน ด้านหลังนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดใส่ด้านหน้า แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ทำทั้งสองข้างเลยนะ ด้านซ้ายก็ทำเหมือนกัน ตลบไปด้านหลังนะคะ แล้วก็มาสอดใส่ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำให้ใบของเขานะคะ คล่อมกันแบบนี้ ต่อมาในส่วนของชั้นที่สอง เราจะค่อยๆนะคะ ดึงตัวใบมะพร้าวนะคะ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ด้านขวาดึงขึ้นนะคะ ส่วนนิ้วชี้ด้าน ซ้ายนะคะ แล้วก็นิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ จะช่วยดัน ถ้าเราทำด้านไหนเราก็จะช่วยดันในฝั่งตรงข้ามกันในในลักษณะนี้นะคะ หากดูไม่เข้าใจค่อยๆดูเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสองชั้น ด้านขวาค่ะ ต่อมาด้านซ้ายนะคะ ดึงขึ้นแบบนี้ แล้ว นิ้วนะคะ ก็ช่วยในการบีบเอาไว้ แล้วก็ดึงค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับแบบนี้เลยนะ ต่อมาค่ะ เราก็จะพักไว้ก่อน ใบมะพร้าวอีกหนึ่งใบนะคะ นำมาพับครึ่งให้ได้ลักษณะนี้ ความยาวนะคะ ของเวลาที่เราพับครึ่งแล้วสักประมาณสามนิ้วค่ะ แล้วเราก็มาตัดมนนะคะ ในส่วนของข้างบน ต่อมาเราก็จะเอามาทาบด้านล่างแบบนี้เลย จะทำเป็นปีกของเขานะ ต่อมานะคะ ใบมะพร้าวที่เราสานอยู่เมื่อกี้นะคะ เราก็มาสานต่อให้ได้ลักษณะเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆ สานให้ได้เหมือนสองชั้นแรกที่เราสานเอาไว้ อีกด้านหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลย ดึงไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ช่วยในการ ดึงเอาไว้ จากนั้นก็ ทำแบบนี้เลยค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ทำแค่หนึ่งชั้นนะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ เอ่อ เตรียมใบมะพร้าวอีกหนึ่งใบ ความยาวก็สักประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ เราก็จะนำมาม้วนๆแบบนี้ค่ะ เราจะทำในส่วนของปากของแมงปอนะคะ ปากแล้วก็ตาของเขา นี่ค่ะ